สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไมค์ FIFINE A6Y ไมค์ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 1,150 บาท ก็ได้ส่วนลดได้อะไรต่างๆ ราคาเต็มของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 บาท 1,400 นั่นแหละ เรามาดูที่ตัวไมค์ พูดถึงเรื่องสีก่อน สีเนี่ยผมซื้อมาเป็นสีขาว แต่ถ้าทุกคนซื้อเป็นสีดำมันก็จะได้ราคาที่ถูกลงนิดนึง ถ้าใครเน้นใช้งานไม่เน้นเรื่องความสวยงามเนี่ยก็ลองพิจารณาตรงนี้ได้ ตรงตัวไมค์ก็จะมีเป็นไฟ RGB เป็นไฟ RGB loop นะครับ ไม่สามารถปรับแต่งสีหรืออะไรได้ ตรงด้านบนของตัวไมค์ก็จะมีปุ่มเปิดปิดไมค์นะครับ เวลาเรากดปิดเนี่ยไฟ RGB ตรงตัวไมค์ก็จะดับไปทำให้เรารู้ว่าเรากำลังปิดไมค์อยู่ แล้วก็ตรงด้านล่างของตัวไมค์ก็จะมีเป็นปุ่มหมุน ปรับเพิ่ม gain ลดเพิ่ม gain ไมค์ตัวนี้ถ้านำมาเล่นเกม คุย Discord กับเพื่อนก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ เพราะว่าในราคาที่ค่อนข้างจับต้องได้ แล้วก็เสียงค่อนข้างดี เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าควรซื้อมาใช้ไหม แต่จริงๆ FIFINE ก็มีไมค์รุ่นอื่นๆ ให้ตัดสินใจเลือกใช้กันเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น A8 เอ้ย A8 ที่เป็นรุ่นพี่ของตัว A6 ตัวนี้ หรือว่ารุ่นอื่นๆ วันนี้ผมก็ไปแหละบาย